ป่ะคือเจ้าคือคือ <c ười> โอ้ยน้องเ <c ười> อ้ยอ่าเอาเอาคุดให้จะชื่อน้องเอ่อน้องมิเดี๋ยวน้องเดือนเพิ่นสิชวนว่าสันเออ บ่มันยังเด็กบานดนไหลอะให้เลยวะจุยอยู่พี่น้องไงได้เนาะคุดไปใช้เอื่ยนี่นะอันนี้อะโดยคุดเดินเฮือนเดินเทือนโดยถมเดินเฮือนบ่ดินเนื้อนี่มากใส่กาะอันนี้เอาลงมาจากเฮือนเอาลงมาจากเขือนมันเต็มโพดมันมันมันลุดเกินแมนลุดเกินโดยเอาสบายดีเด้อเอเด้อและน้องเดือนน้ำเนาะ ดูสิพี่น้องเอ้ยพี่เด้อพี่น้องเด้อมือนี้มาหาทั้งเอ้ยเวียงพี่น้องเอ้ยมือนี้มาหมดเลยมายำยามทำข้าวแล้วนี่ก็ล้นอะไรพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ช่วงดูลพนหมดและเนาะกบ่ได้มาหาทางเอ้ยเพิ่นเลยอ่าได้พบได้พอกับเอ้ยเพิ่นนี่ก็อ่ามืองามย่ำดีเดี๋ว่าอ่าไปสูคอเมียทาง บาจิตเนาะ <Yeah. S 1> ได้เจอกันพี่น้องไงได้พบพ่อกับพื่แล้วละกับทั้งน้องเดืนเนเนอนแฟนน้อพี่น้องเนาะมาเจอกันบ้านนี้กับอยู่พี่ละอยู่บ้านอยู่ซองแล้วพี่ละพี่น้องไงมาอีกบ้านนี้กับลวกเกินปลพกซานแล้วบ้านนี้นาะพี่น้องเนาะเอากราบสมบมายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเบิด์ูสุข,ขูสู่คนพี่น้องสิอยู่ในและกระต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง ข่าวซูซ่องประธานป้องแซนแอลอีกแล้วพี่น้องเอ๋พบพ่อกันช่วงกำคำเด้อมมาหนีเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาฮอดก็เห็นทั้งเอื่อนเราคุดจุยจิวจุยจิวอยู่ก็นึกว่าคนมั่นสิดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ยยายใหญไปนี่เนาะใหญ่ใหไปแล้วมันมันมันโถมบอนอันพึ่งไปแล้วพึ่งที่โบกอันนี้น้องอะไย่างเนาะโดยแล้ววันนี้เราเขาก็ ย้ายไปให้ม yes. ันเพียงอ๋อออกมาพี่พี่น้องเอ้เนาะใช้ทั้งบอสเซียนบูดิมาบ่มาอนี่ยบูดิมามาอนี่เออวานี่มาโย่เนาะพี่น้องเอ้แต่มีทั้งบอสเซียนเพื่อนนี่แลยเนาะอ่าเห็ดเทือนเด็ดชานให้พี่น้องเอ้ทั้งปุยญงทั้งบอสเซียนเพื่อนบอสเซียนหลังค่ายอย่างกระมุงแล้วเรียบร้อยเนาะก็พี่น้องเอ้ เฮ็ดจักห้องก่อนนี่มีแต่2ห้องกับ3ห้องรวมเนาะ2ห้องนอนแม่น2ห้องนอนนี่นะห้องรวมไปเลยอ่า2ห้องนอน1 1ห้องโถไว้อ่อมองนั่งดินนั่งหัวทั้งนั้นก็สิเป็นหน้าบ้านเนาะเอ้ยเออี่นงเอ้าดีใจนํามารอบนี้ก็ได้อ่าก็ห้วยว่าเติบนึผู้ใดนี่เนาะ แกโกอได้ยังแต่ก็โอเคแล้วพี่น้องเอง้จ้างเพิ่มเพมาเฮ็ดเนาะจะค้นก่อนเพิ่มมาหนหิจะนะอืมเก่งแท้จ้างในบ้านนี่บ่อเสียงสีรังนี่ได้พี่น้องเด้อะดูดีว่าทางชางเพิ่มเจาะจอดอัดจวดอยู่ว่นสันนะจางงัดจางง่าย <c oughs> เนาะพี่น้องเอง้

ตรวจจัดตวจจัดอย่นีน้ำมาจะใช้ใส่หน่น้ำพดฮะมันแข็งอะน้ำพดน้ำมากรดน้ำมาก่อนตัวนั้นหมูมาเพาะตัวไหนดินประดินดากจำเนาะ าสุดแตงแดงแน่นี่พี่น้องเลยรัดนี่เป็นกุ้มอยูต่างประเ,ระมมเทศเปอร์มาเนียทุกเคื่องเพิ่นมาเด้ยแต่ละมือเนาะอบอสมาไม่รู้เป็นพ่อเพิ่นเมือนี่พี่น้องเลยเอาเอาพุ่นกนาเฮือนอน,น้องนุ่งได้หน่ะเนาะ กำลังเดิมพี่น้องเลยกำลังขุดแลุ่มที่ตั้งเสาอาชัดแต่ว่าทางนเวียงเฮ่นนเวียงเช่นเหมือนน้องเดือนมีว่าหัวหกขีดเพื่อนเดิมจักพี่น้องเลยเดี๋ยวย่างล่อเบิ่งก่อนเด้อปัดต่อมีคืนมีไฟแล้วพี่น้องเลยมารอบนี้เนาะถือว่านั่นโย่พี่น้องเลย nó từ vay vô thằng ngân lâu rồi đây đúng. Hỏng nhảy khát đi nói nó. Oh, mẹ ơi, chị bảo mở nắp bơm bẩn nắp mắc. mắc gọi rồi đi. À, à, phải rồi Cầm bơm, mắc đi, men. คุดปุ้ยได้เนาะแข็งพุ่งพี่น้องไงงานมันเป็นยังคือเสียงประกาศโลโลยูุมีงานมีบุญบ่อันท่าได้มีฮะกำลังกำลังชิมีกำลังชิมีมื่อใดเดือนใดน่ะเดือนเดือนสามไม่สองครัอืบเอาเนี่ยนี่เลยปลาด้วยหรอฮื้ฉันกัน โม่งเหงคักคืดิน้นี่เนาะคักพี่น้องเไงหลุดมาเอาได้ขุดขี้ดินกันโอ้อขโมยสีมันกับอะไ้พี่น้องเพราะมันมันมันแห้งดินแข็งจะเป็นโพดเนี่ยเรื่องๆเนาะเยมันดลุดง่ายพี่น้องเไย เปิดไว้บดมือกับบเต็มหลอกหล่าเล่นลุงหูพผู้ก็แห้งเนี่ยนะเจ้าโดยน้องยังก้อนนี่นะน้องเตวโชเนาะเอาสบายดีป้าลุง่ะโดยบ้าโซใช้สับผู้น้อยได้สานอนรับและเออมาสู่ได้เลยนนงเดือนนี่บัดนี้โอ้ยน้องไง กูเจ oh. wow. wow. oh. wow. oh. wow. wow. ็บหลังเจ็บเมียติดกบเจ๊คักเตะเนาะเอ้าเอ้า hmm. พี่น oh. ้องเไยผู้จวดจัดจวดจัดอยู่เสด็จผ้ว่าอ่าบุมักชวนกินดินซอยผู้ชาบ่ฮะน้องมิพี่น้องเไยโดยสบายดีน้องล่นแหลอะเฮะอยากลองบ่ ลองเบิืงกันเอาลองเบิือกันกำจักซอยผู้สาวก็ได้อือบนักอยู่บ่ได้จับได้จับเลยจับดนอยู่บ่ี่นไหนโดนแต่ไม่จับบ่ฮึอือฮึฮึไปคือรวคือคือโอ้ยโดนงเอาเอาคุดให้ชื่อน้องมี เดี๋ยวน้องเดือนเพิ่นสิชวนว่าซั่นเออซอยกันดีซะได้เอาเอาพี่น้องเอ้ยเป็นได้เนาะเมื่อยล้วเมื่อยไว้แท่ได้อยู่2-3บาทเมื่อยแล้วลว่าซั่นได้เหือได้เหือได้แห้งบ่อ่าแม่นใกล้อู้สาวบ่จัก มยังหามยังมาบบดนี้โอ้ยเนาะหามมาคักแฉ่ไว้พุ่นก็ได้ดอกม่ฮ่าตูมาบริการย่างดีเรากระได้พี่น้องเอยน้องมี่กูเคยมากเถื่อได้เนาะจขงเลขเห็นตัวในคลิป ไก่เทนเดะทางแดงเขามาแมนเมืองเมืองยังเกาะเมืองยังอาจารย์เม mm ืองเมืองจำพอดเนาะเมืองอาจเมืองอาจสะพ้อนด้วยสบายดีพี่น้องเอ้บังอาจบังอาจใอยว่าสิเปลืองแน่ไปซื้อใครว่างเนี่เแล้วมักและรุ่นมักดินได้เราโคตรไม่ได้เราอ่ะ ลงหูวะฉันไรหว่ากากลง <laughs> โอ้ยนี่น้องอ้ยังน้องเดือนเพื่อนกับชว่วนยายดินไปเราอะ่ะมันจิกโบกนี่ก็โบกโบได้มาดาินมาทมได้พดุดแถวนีเนาะก็ <c ười> เลยกระจายกระจายออกอยูนนี้มันมีพุดแล้วก็มีตอไม้ไงนะสงมแซว อันนั้นบ่อนกนพากันคุดกันตุบตับจุบตับนะนกระัวนนี่เชิญนี่ะ่ทานวงไว้โฮมแลวนี่บได้อย่านั้นยันอันห่ามันรอดไุนเลยันเพือนแตกอย่ามันันกินอย่มันดันกนืนก็เลยกดนอกบ้านนี่เนาะมันเป็นต้นยังเกาะ ต้นชมเซลต้นชมเซลบอสเมนบอต้นต้นชมเซลแม่นบอเดี๋ยวนีเกยกระมวลอ่ะต้นชมอย่างก็ลืมละถามสังวาเบ่ถึงละต้นไหมต้นต้นชมเียวชบอชมเียวเออต้นชมเซลล์ใช่คือวกินมากมั้งใช่บอต้นชมโลไปเลยกระมู à cái đấy nhìn thì lẽ học cái này không vừng đưa vừng đưa, đưa. <laughs> đó, thì nó nghề mỗi người đó một chắc qua sân. nó áo áo rồi mọi tao phăng ngung dưới đấy bằng kia này, này. tuần xôm xeo tuần chôm xeo tuần này đấy để vào tuần xôm xeo tuần mặc chôm xeo ừ, chuồng này lẽ nhà mình nó bên mạng bên nhà nó À, Tao thì kiếm nóng ra điên ngoài điên khoa gà dóc. cả yô, mân chốc mang kè nè gà ngoài, pota kè nèy mát bun yu đe. Oh, nè kè nè ngủ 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 nè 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 ได้ยังกินมันนี่ัตำม้งตำม้งป๊มคักตอนนั้นแล้วตำม้งเนาะแซนมาซื้อมาให้ตำม้งเนาะยำติ่ทีอ่งบเก่งไ้ดอยหมัจะ่มเออคักฉันไปนองเลยเดี๋ยว่ปตูนไปหาเบิ่งกระต้มขนมมาต้อนบักหลาหน่อยเพิ่นกอนี่นองเลย เนาะนี่กเอนยแมนบ่เอ้ยบ้าเจเชื่อของเี่ยองมามาเยี่ยมมายเมนเพือเพื่อมาเยี่ยมมายมแล้วทัเพื่อนแล้วเพื่อนใดนับอย่าให้มันแล้วดยชิไปหาเบิร์ดน้องพวกที่มาหาเอ้ยตอนเรียนแล้วมานี้ดยสิไปหาอยู่เพือนุนัวโทได้ไปหอดบุกคอนเอนเลยแมนบ่เจ้าจักอยู่บ่เฮือนเท่าน่ะ

หอดจอดเทิงไอ้หอดจอดเทิงแบบ<อ>ทีแบบที่เดอนเอื้อยอยู่ลำบากอยู่แบบอยู่ในป่าในด,นดงฝนตกทั้งกระฟูกน่องกับลุยพนลุยน้าม,มาหาแรยนะเจ้าเจ้า <c oughs> แลละเอื้อยกะอยากให้น้องมาห่วมแล้วกะมีบุญคุณมาทุกคนมาสวยเอื้อยเลยตอนนี้กะอยากให้พวกน้องอมาห่วมงานไงวะ สบายแล้วเปลี่ยนชีวิตใหม่ไงนะก็เจะพวกน้องเบิดโอ้กกินถุงยาเนาะดีแล้วเลยเอาเอาไปนองเลยกับบุรุคิดบุรุษฟันเนาะว่าสิมีมือนีมาหอดจอดเชิงบุรุษคิดยังไงว่ายังไงตื่นแล้วบ่ตื่นหรือว่านอนนะฝันบ่ได้หรือว่าฝันมาตัวเองฝันนะตุ๊กแกดเวยตื่นมื่อสามาก็เห็นทั้งนนเห็นดอกไมเปิดน้ำมาใส่ ่ที่ผ่านมาไะหาบน้ำใส่สะเล้งอเอาพื้นสะเล้งหักยูผูกอูลูกใส่สะเล้งไปขายมังสวิรัติเพิ่นบ่ซื้อสอยบูดมันเป็นเท่าไหร่ะ เป็นเนังจังาผู้เสิร์ฟจอยอ่ะมันเบิร์ดคูณมือไปขายเพิ่นกับผูซื้อกันเพิ่นกับเบื่อเนาะบูดเลยกับพี่มบคนเลยกับได้กไยังเลยโบได้ได้ชุนถายกับได้โคตรเด็ดหนิเนาะจะสู้ไปเรื่อยๆจะจนว่าหอดจุดนี้เนาะทั้งบุญอะไรก็ทั้งทุกน้องทุกคนโดยเนาะเอากิดนี่ก็เป็นบุญของเอ้ยก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทั้งเท่ากับบุญมีอย่างพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เป็นแก่ชื่อฌานออกเนาะก็ให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเป็นผู้ใหญ่แต่ละ่านถู้เป็นในเบิงนะครับชมเห็นหลักการเป็นจงจานย่นมือข้ามาชอยเรือพี่น้องเลยนี่ก็นับว่าเป็นบุญของเรื่อยแล้วเนาะมาทอดจอดถึงถึงทุกวันนี้ก็ทั้งมาตุนกับขอบบุญขอบคุณเนาะแทนเรื่อยแล้ว ผู้ใหญ่จดีได้ท่านเนาะที่่่ชแบบไม่เคยลืมแล้วก็อยู่ในใจเสมอท่านนะผู้ใหญ่ท่านเลยที่มาซอยเอื้อยจนละเอื้อยมีมือนี้วันนี้เนาะอย่างนี้ฝวงน้องโดยอยู่ในใจเสมอไม่เคยลืมเลยโดยคือกันคือกันเนาะเอาว่าลายใหญ่หางละมาพี่เจ้านะเจียวีเๆขนมไม่ให้การรางวัลชวนคิรินนะมาพี่อ่า น้องเตโซวาสันพี่น้องเลยเอากระคักนี่ชื่อคือน้องตีนึ่งนี่พี่น้องเลยเนาะน้องตีนึ่งน้องตีนึ่งนี่ก็คือกันพี่น้องเลยชื่อเต้เพื่อนน่ะน้องเตโซวาสันพี่น้องเลยเอาเนาะเอาเดี๋ยวเบิ่งบ่าวสีหาเฮ้ยโตมีแต่กี่พูดบาทนี่พี่น้องเลยเดี๋ยวบ้าเอาบักซีรีให้ก่อนเด้อเอาล่ะหมักซาดีเอานี่หมักซาดีหลักกาเอาขนมเนี้ยเอา ว่ามีขนมมาต้อนโย่โดยอ่ะพี่น้องเลยเนอะสิดีให้น้องเพิ่นแต่เกิดขนมเนาอพี่น้นองเนาะอ่าแบ่งกันเด้อทางน้องน,นอนเนาะผู้น้อยเนาะ,ะโดยรับจ่อยเราก็ได้นอนเวียนนอนฉันขมือป่ะโดย เวลานอนแล้ว่นก็นอนอดอ้นแทนนี่แล้ว่นก็นอนเกาบอกสร้างนะถแค่่กูเห็ดกันได้ก่อนแน่เลยเพื่อน่อยขุดสุนเ่เป็นแล้วเ่าบเดี๋ด้าไปเห็ดระได้หม่เขาก็บอกเอาจะไปเห็ดกันได้แบบดินนะเทเอาบอกนะงาม่นว่อก็เป็นบ่ได้บอกเลย เมื่อนี้ก็ลมแน่หนนึงเมื่อนี้พี่น้องเไยเนาะที่ว่าเย็นแทะเมื่อนี้ปัดหวี่วีอยู่พี่น้องเไง <c oughs> จ้อเขาก็บุญทหารน,นี่บ่เนาะบุญนั่นที่เศร้านี่พี่น้องไงหยับมอจ,จ้อจันทร์เขาได้ไหมอนี้ก็วันที่ซิมหาแล้วเนาะลมห่วยห่วยพี่น้องเไยเริ่มหนาวมาอีกเลยเนาะเนาสัตว์เพื่อเป็นการบูชาเวลาเนาะทั้งโมตุนกะ อาสิให้ทั้งเอื้อยและกับน้องเดือนเพื่อนน้องพี่น้องเนาะกับนี่แหละคุดหลอกคุดดินไปนี่ละแปลงที่แล้วให้มันเพียงกันน้องพี่น้องเนาะทำวัตถุนกับสิบลพบวญแหละให้ทั้งเอื้ออาคุดดินจะเด้อบบนี้เด้อโดยเอาโดยเจ้าเจ้าพี่น้องเงยเนาะอยู่ดีที่แห้งเนาะนานมาทีบ่วตถุนก็ได้ไม่ค่อยมีเวลาพี่น้องเงยไปพุ่นไปที่แน่ก็คือเห็นนั่นแหละเนาะ ปุดใช่ free, ปุดขวามาอีกวันนี้รถจนได้เพื่อนได้ชันเราก็ได้พี่น้องเไงเนาะโอ้ดีแล้วดีแล้วพี่น้องเไงซอยๆกันเนาะได้ผู้ได้คนอ่าผู้ใหญ่ทั้งหนึ่งอ่าผู้ใชายทั้งหนึ่งดีพี่น้องเอไยซอยกันเข้ามาทั้งใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ดีใจน้ำเอื้อแล้วอีกครั้งหนึ่งที่ได้เพือนชานหรือว่าดินร้อนต้นหญ้าเป็นของตัวเองเนาะพี่น้อง ดีอกดีใจได้บ่ตูนก็ได้ผมมีย่างชอยเอืรอแล้วก็นี่แหละน้ำใจจากบัตูนเล็กๆเน้อยเนาะพี่น้องอย่ามะเยี่ยมมายามกับโบเร่มาเมือเปล่าหรอกกะต้มกะนมมาตอดมาพาวอย่น้องพี่น้องเนาะเอาังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟีบัตจุกููชุคนด้อพี่น้องด้อที่เข้ามาติดตามแลครับส่งคลิปจนจบระบบขามโฆษณาบ่ตูนขอบคุณขอบคุณในลายพี่น้องเอย ไว้พบพ่อกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ปตูนกตูนลาพีแล้วน้องไปแล้วพี่น้องเลยสบายดีน้องพี่น้องเนะ